อ่ะ เอ้าแม่เจ้า นี่กูอยู่ไหนอีกวะเนี่ย เอากูออกไปจากที่นี่เหลือจะเชื่อจริงๆเลยว่ากูต้องติดแงกอยู่ที่นี่เสียงในหัวไอ้นี่อ่านว่าอะไร
อ่ามันแปลว่าอยากเข้าไปคนเดียวน่ะ
แผนเดิมๆใช้กับกูไม่ได้หรอกว่าไอ้หุ่นกระป๋องลวงโลก ยื่นไฟฉายมาเพื่อความหวังดีงั้นเหรอ <laughs> ตอบแทนความปรารถนาดีจากนายหน่อยละกันไฟฉายขยายขุ <laughs> เบิ่ม อ่าสมคำล่ำลือฮะ
เฮ้ยกระดิกได้ด้วยเหรอ
ไอ้นี่เสียงในหัวเราต้องเดินไปไกลแค่ไหนเนี่ย
อ้าวฉันคิดว่าไม่
เอาเอาเอาเสียงอะไรนะเอาเอา
นายโอเคไหมเพื่อน
ไม่
อ่า งั้นเหรอ
นี่ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะ ฉันคิดว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า
นี่นายจะหยุดอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ได้นะเข้าใจไหม
นายไม่เข้าใจฉันหรอก นี่ไอ้หุ่นกระป๋องรู้บ้างไหมว่าการแกล้งคนมันบาปมากแค่ไหนอ่ะเฮ้ยฟังกันอยู่หรือเปล่า <laughs> โอ้ เสียงดนตรีอันสดใส
นี่ไม่เอานะเพื่อน แสดงความกล้าออกไปหน่อยสหายนี่ไม่ใช่เด็กป สาม นะพวก
หุบปากเข้าใจไหม อ้าวแล้วเสียงอะไรล่ะ
ก็แค่ของตกนั่นแหละ
อะ วิทยุสื่อสาร อ่า ไม่คงจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าถ้าเราลองหาวิธีออกจากที่นี่ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่เข้าไปข้างใน
เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะกลับไปเดี๋ยวนี้นะ
ข้างในกันเหรอ
ใช่
ไม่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 
คนดูเขารอดูนายอยู่นะพวก
ก็ได้ ไอ้พวก กูจะไม่ไล่หุ่นกระป๋องพวกมึงเอง
ว่าแต่นายมาทำไมที่นี่ตั้งแต่แรกอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่ได้มามึงเป็นคนเอากูมาเองไอ้
อ๋อ
โอ้สูงโลดเลยแฮะ
มันน่าจะมีบันไดอยู่นี่น่าจะต้องปีนขึ้นไปอะนะ
งั้นเหรอ
ใช่ ลองดู
อืมระยะทางมันเอ้า Jesus เฮ้ย
ว้าวเฉียดนายไปนิดเดียวเองอะ
ให้ตายเถอะ
นิดเดียวเอง
เอาล่ะถึงที่หมายโอ้ท่อหันซ้ายอีกแล้วงั้นเหรอ
หลังจากนี้นายต้องระวังตัวหน่อยนะ
ไม่อะ น่าแปลกแค่ที่ไม่มีตุ๊กตาแมงมุมนั่นน่ะปกติมันจะต้องมาอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวแมลงสาบ นี่เราก็เดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่เจอใครสักคนเลยนะเนี่ยเพื่อน อ้าวอีไก่ อีโง่ไร้มารยาท
นี่ไก่ดำหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ยใจเย็นนะก็แค่เสียงอะไรหล่นเท่านั้นน่ะ นี่นายยังมีสติไหม ฮัลโหล
เอ้าเจอกันอีกแล้วคุณหุ่นกระป๋องรอบนี้อะไรอีกล่ะ อ่าไม่ได้แดกหรอกรอบเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นนะแล้วนี่อะไร
น่าจะเป็นระบบอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าช่างมาละกัน นี่รู้อะไรมาฉันโคตรจะเกลียดท่อแบบนี้อ้า
Norkaymor presented by เสียงในหัว the series Five Nights At Freddy's Security Breach Ruin
หลังฉัน
อย่าสำออยไปหน่อยเลยนะเพื่อนโดนแค่นี้เอง
มันต้องชดใช้สิอ้าว มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่นายเสียขวัญงั้นเหรอ
ไม่ฟังนะฉันโตกว่าที่คิด
อ๋อเป็นอย่างนั้นเองสินะ
ใช่ฉันโตกว่าที่นายคิดไว้อีก
อืม
ฉะนั้นเรื่องอ้าว
อู้ นั่นอะไรอ่ะ
ข้าคือเทพเจ้าสุ
นี่นายเล่นอะไรของนาย
ด อ่าไปกันได้แล้วปัญญาอ่อนชิป
ใช่
พิซซ่าทะเลที่หนึ่งครับพี่
ฉันคิดว่าเขาง่วงนะ
อ่าแอบอู้งานงั้นเหรอมันพูดว่าอะไรของมันน่ะ
น่าจะบอกว่า
อ้านี่ไม่ได้หุ่นถลกหนังนี่หว่ายังน่าเกลียดเหมือนเดิมเลยมึงเนี่ย ไอ้ ไอ้โมนไอ้ ไอ้หุ่นพวกนี้มันตั้งแปลกๆนายว่ามา
ฉันว่ามันเตรียมพร้อมสำหรับนายนะ
อะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไอ้หุ่นโง่ <laughs> นี่ฉันว่าฉันเดินวนมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย อ่าโอ้มาตื่นแล้วมาตื่นแล้ว นี่แหละความสนุก <laughs> ไอ้จะ โอ้ใกล้กว่าที่คิดแฮะ ต้องทำไงล่ะทีเนี้ย
นายมีหน้ากากลองใส่อ่าใช่แบบนั้นแหละ
เอ้า อู้แจ๋วเลยเป็นความคิดที่ดีนะ ดูมันเดินสิฮะยังเออเลย <laughs> เดี๋ยวดู
อะไรกัน
ฮันแน่
นี่นายระวังหน่อยนะ
ฮันแน่โอ้ เลิกตามมาซะไอ้หุ่นกระป๋องโรคจิต <laughs> ดูหน้านายสิ
ใกล้ไปแล้วนะ
<laughs> เอาล่ะแล้วเจอกัน
นายระวังโดนติดแทร็ปนะ
โอ้ให้ตายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
เป็นไงบ้างล่ะโดนจุ๊บไปหนึ่งทีเนี่ย
หุบปาก
นี่
เอาล่ะเตรียมพร้อมสำหรับการวิ่ง
นายต้องระวังนะพวกพวก
เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักอย่างแฮะ
พวกนี้มันวิ่งไวมากนะ
อืมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหโคตรไวเลย โอ้ มาเพิ่มเป็นหนึ่งตัวงั้นเหรอ
ไอ้ควาย
นี่พวกนาย tag team กันอย่างนั้นเหรอล้ำสมัยสุดๆเลย เอาล่ะอยู่กันตรงนี้ก่อนนะเพื่อนไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นฉันจะเดินไปเงียบๆเอ้าเอ้า run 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 <laughs> ไอ้เอ้ย
เฮ้ยนี่นายทำบ้าอะไรของนายมันน่ารำคาญนะ หยุดสักที ป้ายนั่นมันเขียนว่าอันตรายนะเพื่อน
เออเสียงอะไรโอ้คุณไก่นี่นา
พัสดุมาส่งครับ
อ้อเราเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่นี่นายนายจะทิ้งไปอย่างนี้เลยงั้นเหรอ เอาให้ตายสินี่ฉันต้องรอนายไอ้ง่างนั่นไปเอาพัสดุกับไอ้หุ่นยนต์ไก่ที่เอาหัวโขกไปโขกมาเงี้ยเหรอ ให้ตายสิเออเอาเป็นว่าช่วงนี้เจ้านั่นดูยุ่งๆอะนะคลิปอาจจะช้าหน่อยไอ้ปุ่มนี่มันใช้อย่างไงฮะ กดตรงไหนนะ อืม ใช่นี่หรือเปล่า ฉันอยากเปิดไฟฉาย อ๋อเจอแล้ว นี่ไง อ่า การขยับตัวมันเป็นแบบนี้เองงั้นเหรอ อืม ฉันเดาว่าไอ้เจ้าไก่นี่น่าจะต้องเอาหัวโขกไปเรื่อยๆเลย
อ่าอ่าอ่าฉันกลับมาแล้ว
นี่นายหายไปไหนมา
ฉันไปเอาพัสดุ
เอาพัสดุงั้นเหรอ
ใช่ว่าแต่ไอ้ไก่นั่นเป็นอะไรของมันวะน่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่แน่ใจบางทีนะ
ไอ้ไก่แกรู้ไหมว่าฉันอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะ เฮ้ยตอบอะไรหน่อยสิ
นายคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันคิดแบบนั้นแหละไม่ว่าเราจะอยู่ไหน
โอ้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านั่นจะ เอาหัวโขกแบบนั้นได้ทั้งวันน่ะ
นายลองดูไหมล่ะแบบที่นายทำอ่ะ ฉันคิดว่าอ่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
บางทีนายอาจจะต้องเดินไปเพื่อให้เซ็นเซอร์มันทำงานนะนะ
เซนเซอร์อย่างนั้นเหรอ
ฉันคิดว่างั้นนะตามที่ทฤษฎีที่ฉันรู้
นายรู้อะไรบ้าง
หรืออาจจะไม่ใช่
ลองดูไหมล่ะไม่เสียหายอะไร
ฮ่าฮ่าเห็นไหมล่ะ
โอ
ระบบเซ็นเซ้อร์ทำงานทันที
เป็นไปกับที่นายคิดเลย
ราวกับปาฏิหาริย์
ให้ตายสิคุณกายทางนี้มันโคตรจะสกปรกชะมัดเลยอ้าว
โอ้นั่นมันตูดไก่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นายหยุดนะอย่าทำ
อายุทัสไมทาลาลา
อย่าทำแบบนั้น
นี่คุณไก่
นายได้โปรด
คุณทำอะไรอยู่นะ
อย่าเข้าไปได้ไหม
สปอร์ของคุณจัง
เฮ้ย
ตราตั้งใจผมยิ่งนัก
นี่หยุดนะนายจะทำแบบนั้นไม่ได้
ขอผมสักที กับคุณ
เห็นไหมล่ะที่ฉันบอกนายไปอ่ะ
มึงหลอกกู
นายมันไร้ตัวตนเหมือน
หุบปาก หุบปากไปเดี๋ยวนี้
โอเค
เน่ฟังนะเพื่อนเราจะไม่พูดอะไรกันทั้งนั้น
ได้สิ
นายเห็นไอ้เคที่อยู่ตรงนั้นไหม
ฉันก็เห็นเหมือน
ฉันไม่อยากให้มันได้ยินเสียงฉันโอเคไหม
ฉันเห็นเหมือนที่นายพูดนั่นแหละ
เอาเอา เอา ตอนกูกระดิกมาแล้วนะ yes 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 มันไม่เห็นเราแน่นอน
ไม่มีทาง ไม่มีทาง อ่า
Yes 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 เอาไปเสร็จอ้าว ไอ้ เค มึงมันตัวจันไร ฮะ นายคิดว่าแผ่นไม้นั่นหนาพอมะ
ฉันคิดว่าไม่นะ
มาเชื่อฉันสิเชื่อฉัน
เฮ้ย นี่ไม่ฟังกันเลยเหรอ
Proof on me ฮ่า
ฉันบอกนายแล้วนะ
เห็นไหมล่ะ ฮ่าโอ้ โอ้โอ้โอ้แย่ละ มันไม่มีทาง ไม่มีทางใช่ไหม อ้าว เอาละได้สักทีต่ออีกแล้ว
นายเป็นอะไรอ่ะเพื่อน
จะรู้สึกพระเอิดพระออมยังไงไม่รู้
เป็นปกติของการย้อนเวลาเนี่ย
อ้อหายไปไหนน่ะ อ้า ฮะแม่เจ้าหายตัวเฮ้ยสวัสดีคนหุ่นเยี่ยม
หมายความว่าไงหุ่นเยี่ยมอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่อีหมาป่าโง่ ฮัลโหลอ้าวมันจะไปไหนน่ะ
ฉันว่านายอย่าไปกวนประสาทมันดีกว่านะ
โอ้อะมันทำอะไร
ฉันว่านายจะติดบั๊กหรือ
มันทำอะไรของมันน่ะ
อะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
เฮ้ย เฮ้ย มองหน้าทำไม ฮัลโหล
ฉันว่า นายอย่าเข้าไปใกล้กว่านี้ดีกว่านะ
อะไร พูดอะไรของมันน่ะ ฮะ มัน มัน moonwalk อย่างนั้นเหรอ ฉันสามารถเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหม มา อีหมาป่าคุยกันดีไม่เป็นหรือไงวะ นี่คุยคนเดียวเขาว่าบ้าเข้าใจไหม
ใช่ก็ถูกของ
อ้าว โอ้คุณเฟรดดี้หรือเปล่านะไม่ได้เจอกันนานเลย
Freddy!
ทำไมเฟรดดี้เป็นอย่างนั้นน่ะ
Are you okay?
โอ้ เอาตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ มันพูดอะไรของมันอีกเนี่ย
น่าจะ
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ อ้าวเอานั่นใครน่ะ
นี่นายต้องออกไปจากที่นี่นั่นมิวมิก
อะไร
มิวมิก
ใครใครคือ Mimic
เอาเถอะหน้าไม่ต้องรู้อะไรรีบวิ่ง
ฮะ
วิ่ง
You're not Gregory.
ใช่นายต้องวิ่ง
ทำไมมันมีดวงตาสีแดง
นายไม่ต้องสนใจเรื่องนั้น
What are you?
นายวิ่งแน่นอนไม่ต้องกลัวเพื่อน
กูต้องวิ่งหนีใช่ไหม
ใช
กูต้องวิ่งหนี
่ ใช่
ไอ้ใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อน
ลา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 เอาเป็นว่ากูไม่กลัวทั้งนั้นแหละจะตายก็ของมึงกูไม่อยากเล่นเกมอีกแล้วไม่มันจะไม่มีเกมวิ่งหนีอีกแล้วเข้าใจไหม กูไม่ไหวแล้ว กูอยากลบเกมนี้ทิ้งเอาเป็นว่ามึงไม่ต้องส่งเกมนี้กูเล่นอีกกูไม่ไหวแล้วกูตกใจมันเป็นรายรอบ รอบนี้กูจะเป็นคนฆ่ามึงไอ้ กูจำมาหมดแล้วในยูทูบกูไปดูแล้วไอ้ที่ฆ่ามึงกูตายเป็นร้อยรอบไม่ได้กันไปด่าเนี่ยฉะนั้นไอ้ Mimic มึงต้องตายคาส้นตีนกูนั่นแหละ มามึงเข้ามาเลย อ้าวหยุดทำไมตรงนั้นน่ะ แล้วต้องทำไงต่อ อ่ากดปุ่มนี่เหรอ และแน่นอน cutscene สุดท้ายใช่ไหม เอา ถึงแม้ว่ากูจะจำมันหมดแล้วว่ามันต้องเป็นอะไร และนี่ ก็คือ
Five Nights at Freddy's Security Breach RUIN Presented by Norkaymor เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ